บสวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มาส่งกันถึงที่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะตื่นกี่โมงคะเมื่อเช้า
ตื่นเจ็ดโมงครึ่งครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ตื่นเต้นมาก
อืม ค่ะ
ทั้งตื่นเช้าด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ จะไปเมืองจีนเป็นครั้งแรกแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปเป็นตัวแทนประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อจะได้มีโอกาสได้เอ่อนำวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยเนี่ยไปไปเผยแพร่ด้วยครับผม
อืม อืมค่ะหลังจากซ้อมเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะใส่ชงใส่ชุดเสื้อผ้า
โอเคเลยครับก็เป็นแบบว่าเอ่อมี
เออ
part ลูกทุ่งด้วยก็เต็มที่เลยครับชุดลูกทุ่งนี่ก็เยอะมาก
เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่ครับอยู่กับเอ่อทีมงานครับ
อ๋อเอาไปไหนไหมคะสีเขียว
ใบใบนี้ครับ
ไปนู่น
ใบน้ำเงินนี่ครับ
อ๋อทำไมมันน้อยจังอะกัน
<laughs> ก็เป็นคนไม่ค่อยอาบน้ำครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
ค่ะแต่ก็มีเสื้อกันหนาวเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ก็มีเสื้อกันหนาวไปพอสมควรครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าอากาศตอนนี้ก็หนาวพอสมควรครับที่เมืองจีน
อืม ค่ะกับแก้มนี่คุยกันยังไงบ้างคะไปกันสองคน
ก็ดีใจครับ มีพี่แก้มก็อุ่นใจเพราะเหมือนมีแม่ไปด้วย
ค่ะ เออโอ้ยแรงอ่ะ
<laughs> เราเล่นพี่แก้มเป็นพี่สาวที่
เออเออ
อบอุ่นมากก็ก็เราก็รักพี่แก้มแล้วก็พี่แก้มก็
ค่ะ
เชื่อว่าน่าจะดูแลเราได้ครับ
อืม อืมค่ะเตรียมเสื้อกันหนาวไปกี่ตัวคะ
ก็สองสามตัวครับ
ค่ะเตรียมช้อปปิ้ง
ใช่ ช้อปปิ้งหรือเปล่า แล้วก็ถ้าก็มีเวลาก็จะช้อปปิ้งเผื่อแฟนแล้วกัน <laughs> เอ่อน่าจะประมาณสามสองสามวันนะครับ
ค่ะทำงานกี่วันคะไป
เพราะว่าน่าจะมีซ้อมใหญ่ด้วยแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็จะมีแบบซ้อม run through อะไรพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะเที่ยวได้เที่ยวได้เที่ยวบ้างไหมคะ
เที่ยวอันนี้ยังไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าน่าจะมีโอกาสได้สักก่อนกลับ
อืม
น่าจะนิดนึงก็ยังดีครับ
อืมค่ะอ่ะความพร้อมตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วคะ
ความพร้อมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าไปที่เมืองจีนก็คงจะเจอสถานที่จริง หรือว่าเจอสภาพบรรยากาศหรือว่าเจอแฟนๆก็คงจะเพิ่มขึ้นอีกครับผม
อืมค่ะแฟนๆก็ไม่เจอกันประมาณ
หนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไปซีดด้วย
หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ อ๋อใช่วันที่สามใช่ไหมคะ
นะครับ <laughs> วันที่สามครับผมก็ยังไงก็ฝากแฟนๆช่วยลุ้นละกันด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ละครล่ะคะเรือนแพ
อ่าเรือนแพก็เอ่อกลับมาก็ถ่ายต่อเลยครับ
อืมอืมอืม
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ที่จะถึงนี้ก็คือ เรากลับมาจะเป็นจะเป็นวันศุกร์ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีถ่ายละครต่อเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะก็ลุยงานต่อเลยทีเดียวถือว่าไปพักผ่อนไหมคะ
ลุยงานต่อเลยครับ ก็นิดนึงครับเพราะว่าเพราะว่าก็มาถือว่าทำงานแค่สามวันแล้วก็
ค่ะ อืม
แล้วก็น่าจะได้อยู่เที่ยวสักประมาณวันสองวันก็คงจะไม่ไม่หนักมากเท่าไหร่ครับ
ค่ะโทรบอกคุณแม่คุณพ่อคุณแม่
บอกแล้วครับเมื่อเช้านี้ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ให้พรแต่เช้าเลยบอกว่าเออให้
อืม
เดินทางปลอดภัยแล้วก็ให้คนที่เมืองจีนเนี่ยรักเยอะๆครับ
ค่ะ ค่ะ
จะให้เห็นแล้วก็แบบเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนครับผม
อืมค่ะการข่าววันนี้เขาเปิดตัวแล้ว The Star เจ็ดเออ
เดอะสตาร์เจ็ดเปิดตัวแล้วเมื่อคืนนี้เองนะครับผม่เพิ่งได้
อ่ะ ใช วันนี้มีแถลงข่าว
แปดคนมา
อืมค่ะ
<laughs> ก็น่า ต้องบอกว่าสุดยอดทุกคนครับ
ค่ะ
เพราะว่า The Star เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเวทีที่ไม่ได้ไม่ได้เอาคนที่หน้าตาดีที่สุดหรือว่าคนที่เก่งที่สุดครับ แต่ว่า
ค่ะเออ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดที่
อืม
จะสามารถเป็นเป็นคนที่ประเทศคนไทยรักทุกคนได้นะครับผมก็
อืม ค่ะ
ยินดีกับแปดคนด้วยครับที่เข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับผมก็ยังไงก็หนทางยังอีกยาวไกลมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ยังไงก็สู้ๆแล้วกันครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ค่ะเอาจริงๆต่างๆเขาจะมาแล้วนี่เราว่าไงบ้างคะ
จะมาแล้วนะครับ ก็เราก็จะไปแล้วเหมือนกัน <laughs> จะไปจีน
<laughs> ไปจีน
ไปจีนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็เต็มที่ครับกับกับ
เออ
ทุกๆงานที่เราได้มีโอกาสทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่างานละครก็แล้วแต่ก็คือทำ ก็ถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าก็คงได้มีโอกาสร่วมงานกัน
ค่ะอย่าลืมน้องเก่าด้วยนะคะ
อย่าลืมน้องเก่าด้วยแล้วกันครับ The Star หกครับ
ค่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะไม่ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับว่า
ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยก็อย่าลืมคิดถึง The Star หกคนนี้บ้างนะครับผมก็ยังไงก็กันก็จะเต็มที่ครับกับการที่
ค่ะ
ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยครั้งนี้นะครับผมแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับแล้วก็ กลับมาก็เจอกันครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบอ่าคุณแม่ไปดูแลลูกเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะอ๋อ
เขาแซวมา
เอาเฮ้ย
อบอุ่นหมายถึงว่าพี่สาวที่ดูแลน้องน้องชายอย่างดีก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ
เออ
ใช่ไม่จริง ๆ แล้วแก้มเป็นแม่กันในนามแล้วตอนนี้ค่ะ ไม่จริง ๆ อันนี้จริง ๆเพราะเราต้องดูแลแบบว่า
อ๋อเหรอ
คุมประพฤติของลูกชายตัวดีนะ
ค่ะอ่ะความพร้อมของหนูตอนนี้แม่ลายเสือของพี่เนี่ยเออกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะเต็มที่มากพร้อมมากจริง
ค่ะเต้นแชงแวบเลย
ค่ะ เบาๆ
เบาๆ
เออค่ะ
นะคะ ก็คือเราก็ซ้อมเต็มที่อะค่ะเท่าที่เท่าที่อ่าเราเราสามารถจะโชว์ได้ในครั้งนี้นะคะ
อืมอืม อืม
ก็
ค่ะ
จากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้สองร้อยอะค่ะอะไรอย่างงี้ก็คือเต็มที่มาก
เออโอ้โหเต็ม
สุดยอด
จริง
มากจริงไหมคะ
มากจริง
ค่ะ
ลูก
ก็ ผมเชื่อมั่นในคุณแม่อยู่แล้วเพราะว่า
โอ้โหคุณแม่
จากศักยภาพของคุณแม่แล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องละไม่ต้อง
แรงนะ
จากศักยภาพของพี่แก้มแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสุดยอดอยู่แล้วเรื่องของการร้องเพลงนะครับผมแล้วก็
อ่า
อืม
เรื่องของการเต้นก็
เต็มที่มากจริง
ได้เห็นหลายๆละในหลายครั้งในการเต้นเพลงเกาหลีบ้างอะไรบ้าง
เออไม่ต้องไม่ได้ค่ะ
การเต้นจีนคงไม่ยากนักสำหรับพี่แก้ว
ไม่ยากมากจริง
ไม่ยากมากจริงครับ
ค่ะ
แต่กันนี่เต้นเทพมาก
เออเต้นด้วยเหรอคะ
ต้องรอติดตาม
เอาเหรอคะ
ไม่มี
เอาเหรอ แก้มร้องเพลงจีนด้วยนี่ค่ะอ่า
ใช่ค่ะร้องเพลงจีนด้วยชวนฉีชวนฉี
วอไอ้นี่ แปลว่า
ชื่อเพลง
ไม่รู้ชื่อเพลงพี่อย่าถาม
ความหมายดีมากจริงเพลงนี้กันความหมายดีมาก
ไม่เออไม่จริง ๆ แล้วมันเป็นเพลงที่มีความหมายถ้าโดยรวมนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าฉันคิดถึงเธอเมื่อฉันอยู่
อ่า เออ
ตั้งแต่หัวค่ำจนสาสาง
ที่นี่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
เอานวนิดา
ฉัน ไม่ได้ถาม
จ้า
<laughs> ต้องเงียบใช่ไหมคะเตรียมกระเป๋าเตรียมเสื้อหนาวไปกี่ตัวคะเนี่ย
ค่ะ ก็หลายตัวอยู่ แต่ว่าเรามีความอบอุ่นในตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะอืม
ก็ไม่คงไม่เตรียมไปเยอะ
ค่ะ โอ้โหวันนี้พกแม่ไปด้วย
พกแม่ไปด้วยค่ะ แม่ไปด้วย
แม่ของแม่จริงๆเออค่ะคุณแม่ว่าไงบ้างคะไปจีนครั้งแรกไหม
แม่ของแม่อีกทีนะคะ ก็คุณแม่ก็ดีใจค่ะ แล้วก็แบบว่ามีความสุขค่ะที่ได้ไปครั้งนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ไปให้กำลังใจเราด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะไหนๆก็คราวนี้ได้ไปด้วยกันจะมีแบบซิงเกิลร่วมกันอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังนะคะ
อนาคต
ตอนนี้นักข่าวว่าเจ๊งแล้วเนี่ย
กันแรงมากจริง
ไม่
แต่ว่าก็ถูก
ไม่ ไม่
ไม่ใช่
ไม่
ถูก
มาก็พอ
ไม่ถูกไม่ถูกอ๋อถูกเพราะใช่ค่ะ
เออ
คนก็ชอบอยู่
ก็คงอาจจะถ้าสมมติมีโอกาสจริง ๆ คงจะ ก็ต้องรอดูอะนะคะ เรายังไม่รู้แต่ตอนนี้แก้มก็ทำจริงอัลบั้มเดี่ยวอยู่
ค่ะ
ค่ะก็
ซิงเกิลจริง
อัลบั้มเดี่ยวจริง ๆ ของน้องก็เดี๋ยวก็มีละครเรือนแพแล้วก็มีร้องเพลงประกอบละครด้วยอะไรด้วย
แล้วมัน
ๆเออ
เออ
เลิศมากจริง
แน่นนะ
เลิศมากจริงๆอีกแล้ว
ค่ะ
อย่าเพิ่งตี
เพิ่งครั้งแรกครั้งแรก
อย่าเพิ่งเออครั้งแรกเดียว
คำแรก อืม
อ่ะ The Star เจ็ดจะมาแล้วหนูว่าไง
ไม่จะมาแล้วจ้ะ
มาแล้วเอออ่ะหนูว่า
มาแล้วครับ
ก็โอ้โหแต่ละคนนะคะ
ไงบ้าง
พีค
พีคมากจุดพีคเลย
พีคตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้านแล้ว
ยังนะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือแต่ละคนก็มีความสามารถแต่ละแบบเนาะ
ใช่
ค่ะ
แปดคนก็แปดบุคลิกเลยสำหรับปีนี้นะคะแต่ละเบอร์ก็แบบว่าคือมันเลิศตรงที่ว่าเบอร์แต่ละเบอร์ก็จะแบบว่ามีสไตล์ของตัวเอง
ค่ะ อืม โอ
ใช่
้
แก้ มก็เป็นรุ่นพี่รหัสเบอร์สี่อ่าเบอร์สี่เป็นใครคะ
อ๋อ ค่ะ ใครอ่ะ
ซีวี
ซิวี่
โอ้โหใช่เบอร์พี่รหัสเบอร์สามกวางครับ
อืม ใช
กวางอ๋อนึกวาง
่
น่ารักน่ารักสวยสวยสวย
สวยนี่
อืมสวยหนุสวยเหมือนนะ
เฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน
อ๋อไม่ไม่อันนี้อันนี้คมเข้มหล่อ
เออ
เอออันนะคะบางคนบอกว่าดราม่าไปไหมเมื่อวานดูอยู่
เออ อืมจริงๆแล้วทุกปีก็มีนะคะแต่อาจจะปีนี้คือแต่ละคนก็มี
ค่ะ
story มากกว่าแต่สำหรับแก้มก็คือ
ครับ พี่แก้มก็ดราม่าเหรอพี่พี่แก้มอะ
ไม่ไม่ไม่มี มีแค่ดำมาก ไม่มีดราม่ามีดำมากอย่างเดียว
โอเค
ตลอด
ค่ะ
เอาฝากหน่อยค่ะอ่ะแฟนๆไม่อยู่น้องแก้มเจ็ดวัน
ค่ะก็ฝากนะคะก็เจ็ดวันนะคะที่เราไปเชียงเอ้ย <laughs> ไปไชน่า
หนาวหนิง
นั้นนี่นั้น
หนังหนิง
ห้าห้าวัน
ไม่หนาวหนาวด้วยนิดนึง
ห้าวันพอห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวัน
ค่ะก็คือเราก็จะไปปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่หน้าที่ของเราในครั้งนี้ก็คือการไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้กับชาวจีนนะคะแล้วก็
อ่า อ่า นะครับ ใช่
เหมือนกับไปแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆในครั้งนี้ด้วยก็สิ่งที่เราซ้อมไปก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ครับ ครับ
กับที่ทุกท่านแบบว่าให้โอกาสเรามาด้วยในครั้งนี้นะคะยังไงก็จะทำเต็มที่ที่สุดค่ะยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็เราสองคนก็ซ้อมมาเต็มที่มาก
ครับ ใช่ครับ
สำหรับแต่ละเพลงในครั้งนี้นะคะมีลูกทุ่งก็มีมีเพลงฮิตของพวกเราก็มีแล้วก็มีเพลงจีนที่แก้มต้องร้องด้วยแล้วก็มีการร้องคู่กับนักร้องสาวชาวจีนด้วยแต่จะเป็นยังไงก็รอติดตามได้ทาง
ถูกต้อง
TV POOL ด้วยนะคะ
อ่า
อ่าการเบาๆค่ะ
ครับผมก็
ใครเบา
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับผมวันนี้ก็มาสนามบินก็ยังมีแฟนคลับมาให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็จะมีตามไปที่จีนด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับกับภารกิจที่เป็นตัวแทนประเทศไทยครั้งนี้ครับผม
ๆอืม อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะพี่
ทันนี่แหละรีบก่อน เออแม่ลูกจริงอ่ะ
โอเคครับ
แม่ไม่